เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปซื้อโช้คไชโยนะครับ เดี๋ยวเราราคาอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันนะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปที่ตัวเมืองเลยนะครับ
อะไรนะครับ
คู่เท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
โค้กเหรอครับ
ครับ
พวกเวฟพวกอะไรพวกไป
มีโช้คไชโยไหมครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ผม ยู วาย นะครับ ก็ วันนี้ผมจะพาทุกคนไป ซื้อโช้คครับ อ่า ก็เดี๋ยวเราจะโละทิ้งละใบเอสเนี่ยตัวนี้ฮะโละทิ้งเลย คือ หนึ่งเลยคือ โช้คเนี่ยมันมันยังดีหมดนะครับ แต่มันอ่อนไง เวลาเวลานั่งเนี่ยเวลาขี่เร็วๆมันจะเด้งแรงนะครับทุกคน เออมันเด้งแรงมากเลยนะครับมันก็ คือมันไม่มันมันไม่เข้ามันไม่สวยด้วยแหละ ก็ใช้มันมานานแล้วนะครับเออให้มันได้พักบ้าง เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปซื้อ โช้คไชโยนะครับอ่า ก็เดี๋ยวเราราคาอะไรเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านกันนะครับ ว่ามันราคาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินทางไปที่ตัวเมืองเลยนะครับ ก็จะ กะว่าจะไปตอนนี้เลย ก็จะไปที่ตัวเมือง โอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะเริ่มเดินทางไปเลยนะครับก็ระยะเดินทางมันก็ประมาณสามสิบกว่าโลอ่ะก็จะไปเวฟร้อยนะคันนี้ก็จะ จอดรอมาใส่โช้คเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเดินทางไปที่ตัวเมืองกันครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงตัวเมืองแล้วนะครับฮ่าฮ่า บอกเลยรถโคตรเยอะ ตอนนี้ก็จะไปร้านใหญ่เลย คือแถวสุรินทร์เขาเรียกว่าร้านไอ อะไรวะ เค เคมอเตอร์นะครับ นานๆทีได้เข้าเมืองนะทุกคนอยากพาเฮ้ยเฮ้ย แล้วก็ชนตัวเลย
ไปดู อันจริงมันไปไหนเลยแต่ว่ารถใหญ่มาก
ไปครับทุกคน
จอดตรง
เขาไม่จอดเฮียนี่ เอียงวะก็จอดทำไมวะอ๋อเลี้ยวเลี้ยวขวา โอเคครับว้าว นานๆทีพาทุกคนมาทัวร์เมืองนะครับนี่อย่างจ้าบอกเลย
ตรงไปจ้ะตรงไปจ้ะ
ตรง
ตอนที่ไฟไฟเขียวตรงจ้ะ
หมอพอบอบเดี๋ยวไฟมันจะเขียวแล้วไฟมันจะแดงแล้ว ตาข้างงงเลยมันทำอะไรของมันวะ โอ้โหเนาะ กับบ้านนอกเขาเมืองเนาะ
โอ้โห ตามพี่เกต
กับบ้านนอกเขาเมืองเนาะทุกคนเนาะเออ
อันนี้มันไป แต่อันนี้ถ้าต้องออกเลยออกเลย
ว่า บ้านนอกเขาเมืองกันจะสิแหละครับทุกคน ว้าวสาวสาวใส่กระโปรงกระโปรงเปิดอยู่หนึ่ง
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ซ้ายนะจ๊ะ
มันมันมันต้องออกไปทางพุ่นอ่ะ
กับบ้านนอกเขาเมืองเนาะ มากับไปไปขวาพี่ จาน ไปนะพี่ <laughs> โอเคทุกคนคือตอนนี้พากันหลงทางฮะเออบ้านนอกเขาเมืองนี้ขวาแม่นหรอ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับถึงหน้าร้านแล้ว เดี๋ยวรอผมซื้อโช้คเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะออกมาให้ทุกคนได้ดูนะ โอเคครับทุกคนก็หลังจากที่ไปร้านเคมาเมื่อกี้นะครับคือสีดำ เอ้ยโช้คดำไอแถบ แถบแถบสีม่วงหมดนะครับมันเหลือแต่สีส้มกับสีดำนะครับ คือผมต้องการโช้คสปริงสีดำแล้วก็ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรล่ะแถบมันล่ะเออเป็นสีม่วงนะครับคือมันไม่มีเดี๋ยวเราก็จะไปอีกร้านหนึ่งนะครับเป็นร้าน เค เค เล็ก ก็จะมีร้าน สอง เค นะครับ สุดท้ายแล้วเราก็วนมาที่เดิมนะทุกคน
ตามหาดำตัดม่วงครับ
ตามหาสปริงดำ แถบม่วง ไอ้แถบนะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ โอเคตอนนี้ก็ถึงแล้วนี่เตลิดไฟเขียวนิดหน่อยถึงแล้วนะครับทุกคน อ๋อ
ก็หวังว่าจะมีนะ
หวังว่าจะมี
ไม่อยากจะเข้าไปนะฮะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเข้าไปซื้อที่ร้านก่อนนะครับเดี๋ยวเรารอมาเจอกันนะทุกคน
ดำตัดม่วง
ข้างล่างนี้มันอันนี้เนาะ พี่ครับดูไอ้สปริงดำแถบม่วงตรงนั้นนะ
อะไรนะครับ
คู่เท่าไหร่ครับเนี่ยครับ
โค้กเหรอครับ
ครับ มันมันความยาวขนาดไหนครับ
สองเก้าห้าหรือเปล่า มั้งนะ
สามสองศูนย์
ตรงนี้เลย
หนึ่งร้อยสิบ
อ๋อมันเป็นแบบนี้นะครับ ว่ามันแมนบ่ โกแมนเอาอีก
แล้ว
อันนี้อันนี้โช้คหลังของอะไรครับ
พวกเวฟพวกอะไร ทั่วไป
มีโช้คชโยไหมครับ
แค่ยู
ครับแบบแบบสีนี้ครับ
หน้าเทคนิค
หน้าเทคนิคนะครับ
ก็ไปดูมาแล้วครับชัยโยห้าสิบหนึ่งไม่มี
โมมี
หน้าเทคนิคอะมี
ไปดูมาเมื่อกี้คือมันหมดนะครับสีนี้
ไปดูแล้วใช่ไหม
ครับ
ไม่มี
สรุปฮะ
สรุปไม่มี เออ สรุปไม่มีนะครับทุกคน กินแห้วเลย โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้มาถึงอีกร้านนะครับคือเรามากัน ร้านนี้เป็นร้านที่สามนะครับ พี่ครับมีโช้คชโยไหมครับ ยังไม่มาเหรอครับ ครับ พี่ พี่ครับ มีมีโช้คไหมครับ โช้คชโยครับ ไม่มีเหรอครับพี่ หมดแล้ว โอเคครับทุกคนสรุปแล้วโช้คไม่มีนะครับ ไปถามแต่ละร้านก็ไม่มีนะครับทุกคน โอ้โห บอกเลยขี่อ้อมเมืองครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับนะ ก็เดี๋ยวจะสั่งเอาดีกว่า คือจริงๆแล้วเราเราก็อยากจะมาดูด้วยไง เออเราจะมาซื้อแล้วก็จะมาดูมาถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูด้วยไง ถ้าถ้ามันไม่มีอย่างนี้เดี๋ยวเราก็จะสั่งเอานะครับ ก็ อาจจะแห้วหน่อยนะทุกคนอ่าดูคลิปนี้จนถึงสุดท้ายอาจจะแห้วหน่อยแต่ก็ได้พาทุกคนมาเห็นแวดล้อมในเมืองสุรินทร์นะครับอ่า โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับอ่ากดติดตามแล้ว แล้วกดไปที่สั่นกระดิ่งทั้งหมดนะครับอ่า ลุกแล้วทุกคนจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมยูวายต้องไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า